มาแล้วครับคุณผู้ชมฮะขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณวัดกำแพงนะฮะคุณผู้ชมฮะ
กำแพงบาง
กำแพงบางก็เลยเจอ
กำแพงบางแรก
กำแพงบางแวก
มีสองวันนี้ก็ต้อง
พระพระปีน
มีมีกำแพงบางจากด้วย
อ๋อ
มีมีหลายมีสองกำแพง
ตำนานตำนานพระปีนกำแพงมาจากที่นี่มาฮะ
โอ้ ดีแล้วดีแล้วสาธุสาธุสาธุเจริญเจริญพรนะ สาธุสาธุ
ลูกศิษย์ลูกศิษย์
เฮ้ยไม่รู้ดิไม่มีอะไรให้มา
โอ้ย
แค่น้ำเปล่า ร่วม สาธุ สาธุเอาไว้ที่งาน
ได้ใช่ครับที่ของหลวง
ที่บ้านที่บ้านสาธุ อ่าสาธุสาธุเจริญเจริญพรเด้อโชคดีเอารับพรก่อนนะ
ครับ
อภิวาทนาสีริสริจาวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏติอายุวโนสุขังพลังเจริญเจริญพรที่จันทร์จันทโมวุฒายะนะชาลิติโอมสัพพังมะอะอุนะโมวุฒายะนะมะพัทธะนะชาลิติยะสำเร็จยะสำเร็จสาธุเจริญเจริญพรและโชคดีนะจ๊ะให้สำเร็จให้เจริญเจริญสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
เออ ขอโอเคเป็น นั่นมาได้ไหน
ถามให้ดิ เป็นไงบ้าง
ฝากไว้ด้วยดู
ดู
ขยัน ทำงานขยันทำงาน
อ๋อดีครับมาเจอท่านไหมเนี่ย
เออขยันทำงานโอ้โหดีนะแต่คนเก่าคนแก่มาอยู่ตั้งแต่เป็นผู้ช่วยผอแล้วรองผอรองอะไรอย่างต่อมา
คนเก่าไม่ใช่คนแก่
มาเป็น คนเก่าแล้วก็แก่แล้วตอนเนี้ยแก่แล้วนะสาธุสาธุ
ถ้ามีอะไรแล้วใช้ไหม
มีเนี่ยเยอะแยะเลย
มีอะไรแล้ว
แล้วเดินไปดูก่อนแล้วจะบอกนะนั่งถ่ายรูปกันก่อนโอ้ยสาธุ
มามาด้วยกันท่านประหลัด
เออมามามาไปมามา
แล้วลองไปท่านเจอบอลมา
พอเขตมาพอเขตมานี่มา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 ถ่ายรูปก่อนนะมาพอเขตมา นี่ พอเขตขยัน เอ้สู้เสริมพ่อนะ นี่นี่นี่
ฝ่ายมาฝ่าย
มา มาสาธุสาธุจ้า
ขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณวัดกำแพงนะคุณผู้ชม
สาธุครับท่าน
โอ้ช้างเหยียบงาพญาเหยียบ
ฮะ
โอ้ไม่ขนาดนั้นนะครับ
เลยเนี่ย เออมาว่ากำแพงเนี่ย
มันมีหลายวัดกำแพงนะเนี่ย
สองนี่กำแพงบางแวก
ใช่ไหม เออมีสองวัดกำแพง
ไม่ทราบเลย
สาธุสาธุจ้า
แพงอยู่ตรงของหลวงไม่ใช่คลองอะไรคลองหลวง
นี่อยู่ข้างหน้าพัฒนา
ไปท่านไปดูพาไปดูหน่อย
สาธุจ้าเลยพร
คลองอะไรนี่
ก็แวะมารับบุญรับพรกันฮะ
มาพอเขตมาที่งงจ้า
นี่ใครที่ลูกศิษย์ท่านเนี่ย
ที่ถามว่าลูกศิษย์นี่คือพูดถึงสุนัขนะครับคุณผู้ชมฮะ
เอาทำไมอ่ะ มีอะไรอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดกำแพงนะคุณผู้ชมฮะ
พาท่านไปดูท่าน้ำก่อนทำไงได้มั่งเออท่าน้ำเนี่ย
ท่าน้ำวัดกำแพงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สบายดีป่ะ ผมต้องการที่เขาเจอบ่อย ลองให้ต้องดีมาหลัง
มาท่าน้ำนี่อะไรมาในท่าน้ำก่อนว่า
น้ำอยู่นี่ครับ
ฉันรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย
ทองมาชื่อหนัง
ถ่ายให้ไหม
อ๋อมาทำตรงนี้เหรอเนี่ย อ๋อมีอะไรมีลานเหรอ
กล้องนี้นะครับ
ดูนะครับหนึ่งสองสามครับ
ทำไมเนี่ยเอาไทเก๊ก
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
ไม่มีครูมาสอนนะ
ครับหนึ่งสองสาม
คุณผู้ชมฮะขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณเขตวัดกำแพงนะฮะกับเขต
เรียบร้อยครับ
ภาษีเจริญฮะคุณผู้ชมฮะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูปัญหาในบริเวณริม ท่าน้ำฮะอย่างที่หลายคนได้เคยได้ยินฮะ ฉันรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย
โอเคดีเข้าไหมสวยไหม ต้องไปลากบนสะพานเลย
ถ่ายไหมครับเดี๋ยวถ่ายให้ฮะ
โอเคมาถ่ายด้วยกันไหมมา
ถ่ายไหม
โอเค
เขาบอกว่าไม่ได้อยากถ่ายนะอยากให้อุ้มหมาให้หน่อย
ครับหนึ่งสอง
ไม่ได้เดี๋ยวมันงับเรา
เรียบร้อยครับ ได้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ก็กิจกรรมผู้ว่าสัญจรนะเขตภาษีเจริญนะครับคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ
ได้ครับ ได้เพื่อนไม่เกษียณเหรอ
หนึ่งสองสามครับ
เอาละหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกจิ้งจกกัดไส้ไอแอมเจอรี่จะขจี้หัวใจไอแอมตกบันไดเพราะ น้องแมวตัวนี้ไง นะคุณผู้ชมฮะ ก็อีกครั้งหนึ่งฮะกับกิจกรรมผู้ว่าสัญจรเขตภาษีเจริญฮะมาที่บริเวณ วัดกำแพงนะ
ถ่ายด้วยกันไหมเนี่ยถ่ายหน่อย
พร้อมจ้าสามสองหนึ่งอีกรูปครับสามสองหนึ่งครับ
ขอบคุณนะครับ
เรียกว่าถ่ายเอาคุ้มเลยนะคุณผู้ชมฮะ ถ่ายวันนี้ใช้ได้ยันสิ้นปีเลย เอาละฮะถ้าน้ำมีอะไรไปดูกันครับ
หน้าแต่เรื่องมา
ไม่ได้งบเลยตอนนี้
ยังไม่มีงบเลย ไม่มีงบ
ท่านอยากให้ทำอะไรอ่ะเขื่อนมีแล้วนี่
อ่าเขื่อนมีแล้วเนี่ยจะรื้อที่ออกปรับพื้นที่ รื้อหลังคานี่ออกปรับพื้นที่ให้คลองสวยน้ำใส
อ๋อดีครับนี่ออกไหนเนี่ย
อ่า บางเชือกหนัง
อ๋อแล้วมีประตูน้ำอ่ะออกได้ไหม
มีประตูน้ำนู่นเอาเอาไปวัดชินรสนั่น
แต่คนเดินไม่ได้
เดินไม่ได้คน
คนก็เดินไม่ได้
เดินไม่ได้ แล้วถึงคลองนี่แหละ
ปลาก็เยอะเลยเนี่ย
ปลาก็เยอะ
อ้าวเหรอ ลงเรือไปไหนอ่ะ อ่าแล้วไม่มีเรือลงด้วยเหรอ
มีมีมีฝรั่งเขาลง
อ้าวเหรอ
อ่าไปเที่ยววัดสะพานนี่ลงเรือนี่
มันจะนั่งอย่างนี้มา ท้ายลองดูโครงการ
คลองสวยน้ำใส เครื่องหยอดอาหารปลา คลองสวยน้ำใสคลองสวยน้ำใส
อ๋อ อ๋อ
ฝากผู้ว่าด้วย
ได้ครับ
ฝากผู้ว่าด้วยว่าเออจะปรับปรุงยังไงแก้ไขยังไงก็ฝากผู้ว่าว่าเออ เอาเลิกเอาชัยกัน เอาเลิกเอาชัยกัน วันนี้มาปลูกต้นไม้ก่อน
ดีครับป่ะ
ปลูกต้นไม้ก่อน เหมือนสวน
ปลูกต้นอะไรนะ ท่านอยู่กี่ภาษาอยู่นี่
ยี่สิบสอง
เหรอ
ครั้งสุดท้ายเราเจอกันที่วัดโรงพยาบาลราชพัฒน์
อ้าวท่านไปด้วยอ๋อที่สมเด็จนะที่เทหล่อพระนะ อ๋อ
เจอกันน้ำเลย
นี่กุฏิพระเหรอเนี่ย
ใช่กุฏิพระเนี่ยจะตอนเย็นจะเป็นร่มๆอย่างนี้แล้วก็
คอนโดเลยเนี่ย
จะทำสวน
นี่ใครเทเนี่ย
วัดเทเอง
ทำอะไรลานวัด
ลานวัดเป็นลานสวนสวนสิบห้านาทีให้ลมพักผ่อนกัน
อ๋อโอ้สาธุ
เนี่ย ให้โยมมาพักผ่อนกัน
เออนั่นโบสถ์ใหม่เหรอนะ
โบสถ์ไอ้นั่นเมนนั่นศาลาใหม่หมด
อ๋อสวยนะ
ศาลาเมนใหม่หมดเลย
เอาปลูกตรงไหนเนี่ยมา
นี่มา นี่ปลูกกับพระเลยนะเนี่ย นะผู้ว่า ให้ผู้ว่าต้นไหนพอ
คุณผู้ชมฮะก็แวะมาปลูกต้นไม้ฮะในบริเวณวัดกำแพงนะฮะคุณผู้ชมฮะเพื่อสร้างเป็นสวนสิบห้านาทีในบริเวณวัดนะฮะคุณผู้ชมฮะ
นะ
อ่ะผมโกยให้
นี่
ถ้ารดน้ำไป
มา
อาจารย์ขวามือครับ
ไม่ได้ทำอะไรทำอะไรท่านรดน้ำก่อน
เดี๋ยวช่วยกันลดนะ
โอ้ย
โอ้เป็นมงคลเป็นมงคล เป็นมงคล เอาโกยใส่ไปพอ
อ๋อนึกว่าตีกอล์ฟครับจังหวะนี้ ท่านี้ได้เลยครับวงสวิงสวย
แล้วใช่ไหม
ครับ
ผู้ว่ารดน้ำด้วย
นะฮะแต่ว่าออกรอบบ่อย
รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย
ครับ
นะ ผู้ว่ารดน้ำ สาธุ
สาธุครับ อยู่เย็นเป็นสุข
ให้ร่มรื่น
โตไวๆเนี่ย
เนี่ยสสทางนี้จ้า
ไอ้พวกเชิญครับ
ถ่ายรูปหน่อย อ้าวสสมา รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำชื่นใจกับผู้ว่าเลยอ้าวสาธุสาธุ นี่ ต้นชะแมบทอง
เออดีเว้ยลูกไม่มาให้แม่มาแทนเว้ยเออ
ลูกไปไหน
ดีเว้ย เออ ไอ้สองกอไม่ยอมมาเว้ยเออ
อ่ะ ผู้ว่า
ครับผมครับ
เชิญปักป้ายหน่อยครับ
โอ้
มีรูอยู่มีรูอยู่
อ่า
ต้นชะแมบทองปลูกโดยนายชัชชาติสิทธิพันธ์
นี่มาพ่อมา
ก็เรียกปลูกด้วยกันนะคุณผู้ชมฮะ
นี่ใช้แล้วเมื่อเช้าไม่เหรอ
มานู่นนู่นนี่
ดีใจขึ้น
หลวงพี่หลวงพี่ต้นไม้บังค่ะหลวงพี่
มา มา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 สาธุสาธุ
มา
ต้นจะแม่ทองเฮงเฮงมงคล สาธุสาธุ อืม
อ่ะแล้วเขาไปอื่นไม่ปลูกเลยเหรอ
อ่าก็ปลูกดิปลูกเนี่ยนะเดี๋ยวไล่ปลูกไปเรื่อยไล่ปลูกไปเรื่อยช่วยกัน
ปลูกเลย
สาธุสาธุอ่า
สาธุครับท่าน
จ้าเจริญสุขเจริญพรไปเอา
อ๋อ
ไปเฉลิมพลท่านสสไปนู่นสี่ห้าต้นเรียงเลย
ไอ้อันนู้นของวัดหรือเปล่าเนี่ย
ไหน
หลังคาเหล็กนะ
ใช่ของวัด
โอ้ใหญ่โตนะ
อืม
ถ่ายรูปผู้ว่าดิขอขอถ่ายไปไป
เมื่อก่อนเป็นศูนย์พักคอยโควิดไง
ไปถ่ายเดี๋ยวหนูถ่ายให้ไปไปไปขอถ่าย
ศูนย์พักคอยโควิด จะมาก็มารื้อวัดใหม่แล้วสร้างขึ้นมาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านคุยคุยกับท่านคุยกับพระอยู่ท่านคุย
ก็รอผู้ว่าอยู่นะเจอกันหลายไฟแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านคุยกับพระเลยนะ
เออใช่ครับ
เจอกันหลายงานแล้วก็เราจะมาปีนี้มาแล้ว ไงให้พามาดูวัดพามาดูวัด
ดีนะครับมาเยี่ยมนะครับ พระกี่รูปเนี่ย
สิบห้ารูปทั้งหมด
ได้จะถ่ายเอา
สิบห้ารูปอ่ะถ่ายรูปกัน
พี่เปียพี่พี่ไปหนู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ให้ไหม
ถ่ายให้
เชิญครับเชิญครับ มาทำบุญกันเหรอเนี่ย
เอาละฮะนี่ก็มาในธีมเสื้อลายนะคุณผู้ชมฮะ ลายหมดเลยนะฮะเรียกได้ว่า แก๊งวัยรุ่นฮะ วัยรุ่นมานานมาแล้ว
ครับ
นะแต่ก็ยังตอนนี้ก็ยังรักกันอยู่ ครับ
โอ้ยร้องไม่เป็นไปฟังได้ ร้องทุกวันเลยเนี่ย พื้นที่อะไรพื้นที่วัดเหรอ อ๋อตามสบายเลย มีงานต้องทำต่อ ได้ครับขอบคุณนะครับ เอ่อดีนะขอให้มีความสุขนะทุกคนนะเอาไหนยัง ไหนหน่อยนะ ทำไมรับเหมาทำนี่เหรอ มามา พักเที่ยงมาเนี่ยหรือพักเสร็จแล้ว
อ๋อมีคนถ่ายใช้มือถือของ เพื่อนเพื่อนพี่เนี่ยเหรอครับเนี่ย
มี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 
ในระหว่างนี้ก็ปลูกกันต่อนะฮะคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวปลูกไว้ผมถ่ายให้
เอาไม่เป็นไรฮะ คุณผู้ชมฮะก็ถ้าที่บ้านไม่มีพื้นที่ไม่เป็นไรฮะมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน นะครับ กับกทมนะฮะนี่เป็นไงมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน
งานยกดีกว่าไม่มีงานครับ
ที่อะไรเนี่ย เนี่ย พอพอเสร็จเอาพื้นที่นี้ทำเป็นลานสวนห้านาทีปลูก อ่าสวน
เห็นก็บอกลานนี่ดีคนออกกำลังกาย
ได้มาย้ายมันตอนเย็นย้ายเย็นย้ายเนี่ยอันนั้นมันหลุดไป นี่หลุดไป ย้ายมาที่ตรงนี้
ทอดพระป่าทอดกฐินนะ
ได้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  ทำ
เดี๋ยวต้องถามให้ท่านรองปลัดจัดการ
อ้าวท่านรองปลัดเลยเฉลิมพล
ครับผม
ผู้ว่าบอกทอดป่ากฐินท่านหน่อยนึง
อ๋อได้เลยครับ
นะ
ถ้าจะทำเขื่อนทำอะไรก็ทอดพระป่าทอดกฐินง่ายกว่า
ใช่ ใช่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 
งบหลวงก็ใช้ได้
ท่านรองปลัดบอกว่าได้หมดถ้าสดชื่นฮะคุณผู้ชมฮะงานบุญงานบวชบอกปลัดอย่างเดียวเลยฮะ
โดมนี้ก็สวยเลยเนี่ย
รื้อออก ทำโดมนี่ตรงเดียวปุ๊บเนี่ยจะรื้อตรงนั้นออกหมด
โดมนี่ใครทำมาวัดทำเหรอ
วัดทำกันทำ งบประมาณไม่มี
มีโรงเรียนไหมเนี่ย
มีฝั่งโรงเรียน
โรงเรียนอยู่ก่อน
โรงเรียนโรงเรียนเราเองเลยเหรอ
โรงเรียนวัดกำแพง
อ๋อ
โรงเรียนวัดกำแพง
เนี่ยศิษย์เก่าวัดนี่แหละ
ตอนนี้คนทำบุญเยอะ
อืม
ได้รางวัลเพียบเลย
อืม
นักพัฒนา
เออเนี่ยเดี๋ยวปีนี้จะรื้อออก แล้วก็ปลูกต้นไม้ใหญ่ขึ้นแล้วทำให้ร่มรื่น
ครับดีฮะต้องให้มันต้นไม้เยอะ
ให้เหลือแต่โดมนี่โดมเดียว
เมื่อก่อนท่องเที่ยวแล้วโอ้
อ๋อ
ใช่
โหตอนว่าในจีน
เพราะคนจีนมาเยอะ
ทุกวันนี้ก็มีมาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วก็นั่งเรือไปต่อไหนกันนะ
ต่อ
พูด
ไป
เรือบางหลวงเลย
วัดสามพรานไปวัดสามพรานวัดกระโจมอะไรเนี่ยตลาดน้ำวัดสามพราน
อ๋อ
เดี๋ยวตลาดน้ำวัดกำแพงก็มี
แล้วที่ทำเรือ
เดี๋ยวให้รอก่อน รอผู้ว่าก่อนพระกระป่าสักปีหนึ่งสักไฟหนึ่ง
ได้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 
รอเดี๋ยวให้พอประสานงานไปพอประสานงานไปเออเออเนี่ยทำตรงนี้พอรื้อตรงนั้น
ได้ครับ
โอเคเนี่ยรื้อออกแล้วก็ปลูกต้นไม้ใหญ่ขึ้นไม่ร่มรื่นแล้วก็มาพักเที่ยวมาทำงานกัน นะโครงการนะ
อ๋อดีฮะ
โครงการนิยมอุปถากสอสอ
นี่กี่วัดเนี่ยเขตเรากี่วัดเนี่ย
โอ้โหยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดเลยร้อยเลย
ยมอุปถาก
เขตฝั่งเขต
ภาษีเจริญ
ฝั่งคนนี่โอ้โหไม่ฝั่งคนนี่วัดเยอะ
ไม่แล้ววัดแล้ววัดเก่าๆเลยนะวัดดีๆทั้งนั้นเลย
ยี่สิบแปดวัด
วัด
ยี่สิบแปดวัด
ภาษีนี่เป็นวัดตั้งแต่สมัย
คนมีตังค์เยอะไง
เออ
ภาษีเจริญ
ภาษีเจริญภาษีเจริญ
เนาะ
อยู่กับพญาภาษี
ต้องถามภาษี
เออ
ภาษีเยอะ
เหมือนก็เป็นศูนย์การค้าเลยแบบ
โอ้
แลกเปลี่ยนใช่ไหมมันจะเชื่อมราชบุรีได้เหรอได้ไหม
เออไม่
ไปไปตรง
ถึงไหม
ค่ะ
ที่
ถึงไหน
ภาษี
ลาดจีนเนี่ย
เอ่อแม่น้ำท่าจีน
ใช่ค่ะไม่ออกภาษี
เออ ใช่
ท่าจีน
แล้วเวลามีปัญ